สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมน่าเล่นสุดเทพบนมือถือนะสำหรับใครที่อยากได้เกมน่าเล่นหรือว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกเอาเกมน่าเล่นมาให้แล้วนะซึ่งต้องบอกกันว่าชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็ผมส่วนคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Driving Zone Online ก็ผมถ้าใครได้ชอบในเกมในแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมแนวรถแข่งก็นี่นะก็ผมซึ่งเกมนี้บอกเราภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี้เราสามารถแต่งรถตามแบบตามใจที่เราต้องการได้เลย จะมีหลากหลายมุมมองมากๆครับผมต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เราต้องแข่งรถอะไรอย่างเดียวนะ จะมีลูกเล่นเยอะจะมีอะไรให้เราทำเยอะก็ผมอย่างที่บอกเกมนี้เราสามารถปรับแต่งรถได้นะคือแต่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยก็ผม ซึ่งในเกมก็คือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมในแข่งรถที่น่าเล่นจัดจ้านก็นี่นะครับผมแต่ต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะ ไม่ต้องกังวลเลยเกมก็คือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมในแข่งรถที่น่าเล่นจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยติดเครื่องไว้ได้นะ เกมอันดับที่ เก้า Dark Day Zombie Survival ก็ผม ถ้าใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกในเกมก็คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมก็คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงเด็บซอมบี้อยู่นะก็ผม แต่ว่าเกมนี้จะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลย ต้องบอกในเกมก็คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดได้ก็ผมจะมีของให้เราเนี่ยฟาร์มเยอะมากๆเลยนะ ของ craft เยอะด้วย ซึ่งเราสามารถต่อสู้กับเหล่าซอมบี้มาดุเดือดแล้วก็ผม ต้องบอกในเกมก็คือจะมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากเลยพวกชุดเกราะต่างๆคือเราสามารถสวมใส่ได้อะไรอย่างงี้นะเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีลูกเล่นเยอะก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมได้ภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ แปด Hide and Seek ทู ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวซ่อนแอบหรือว่าอยากได้เกมแนวฆาตกรมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลย ซึ่งเกมนี่คือเราต้องเอาชีวิตรอดก็ผมแต่ต้องบอกในเกมนี้คือจะมี สองฝ่ายก็ผมคือฝ่ายเอาชีวิตรอดกับฝ่ายฆาตกรอะไรอย่างงี้นะซึ่งสำหรับใครจะเล่นเป็น Survivor ก็ต้องซ่อนแอบต้องทำอะไรต่างๆมากมายนะผมเพื่อทำให้เราเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้คือเราต้องซ่อนในโรงเรียนอะไรอย่างงี้นะแต่สำหรับใครที่เล่นเป็นฆาตกรก็ต้องตามล่าเหล่านักเรียนก็ผมคือต้องตามล่าเหล่าผู้ Survivor อะไรอย่างงี้นะว่าซ่อนแอบที่ไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าคนที่เล่นเป็นฆาตกรจะมี skill ให้เราเนี่ยใช้ด้วยไงเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวฆาตกรหรือว่าอยากได้เกมไล่จับก็นี่แล้วผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยต้องบอกเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้ก็ผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Last Island of Survival ก็ผมมาในเกมเอาชีวิตรอดอีกเกมนะสำหรับใครบอกเนี่ยไม่อยากเล่นเกมคนเดียวอยากเล่นเกมกับคนอื่นมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ถ้าใครเป็นคนขี้เหงาขี้เบื่อง่ายก็ลองดูเกมนี้ได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ผมเรียกว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะ ซึ่งเกมนี่คือแน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ฟาร์มของตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นด้วยนะเราสร้างบ้านไว้ตั้งนานอะไรเงี้ยระวังบ้านเราพังด้วยก็ผมเพราะว่าจะมีเหล่าผู้เล่นคนอื่นต่างๆมากมายแล้วผมที่รอเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะคือบ้านเราอาจจะพังได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่ น่าเล่นมากๆก็นี่นะก็ผมเลยบอกครบเครื่องมากๆเลยในเกมนี้ภาพก็สวยด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผม เกมอันดับที่หก เบาดูก็ผมสำหรับใครบอกนี่จะได้เกมผจญภัยมากกว่าก็นี่เลยซึ่งในเกมนี่คือเหมือนเราดูอนิเมะเราดูการ์ตูนเลยก็ว่าได้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราจะผจญภัยในโลกกว้างก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากเกมนี่คือไม่เป็นการผจญภัยการต่อสู้หรือว่าการแก้ไขปริศนาต่างๆเกมนี่คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆเลยซึ่งต้องบอกเลยเกมนี่คือไม่ใช่การต่อสู้หรือว่าแค่ปริศนาอย่างเดียวแต่ว่าเกมนี้จะมีพวกฉาก cutscene ว่าจะมีพวกเสียงเพลงต่างๆคือทำออกมาได้เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมันผ่อนคลายก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมจะมีเหล่า monster ต่างๆมากมายจะมีเหล่าเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวต่างๆมากมายก็ผมที่เราต้องผจญภัยอะไรงี้นะต้องบอกเลยเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเด็กเล่นได้ก็ผมเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ห้า Aftercraft ก็ผมสำหรับใครบอกว่านี่อยากได้เกมมาสงครามหรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันๆมากกว่าก็นี่แหละก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือใช้มือถือสเปคกลางก็สามารถเล่นได้นะไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคก็เล่นได้ก็ผมซึ่งเกมนี่คือจะมีเหล่าหุ่นยนต์จะมีเหล่าเครื่องบินจะมีเหล่าอะไรต่างๆมากมายให้เราได้ใช้ก็ผมจะมีของเล่นคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเราสามารถใช้สิ่งที่เราเลือกมาใช้ต่อสู้คนอื่นได้ก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถประกอบจะมีหลากหลายอย่างให้เราเลยครับผมเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมเราแค่ประกอบหุ่นยนต์ก็นี่เลยผมประกอบหุ่นยนต์ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วเอาไปต่อสู้คนอื่นอะไรเงี้ยเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะมี skill ให้เราใช้ด้วยผมเกมนี้ติดอาวุธต่างๆมากมายเลยสำหรับใครสนใจเนี่ยต้องบอกเลยเกมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะลงเล่นน่าสนใจมากเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้นะ เกมอันดับที่สี่ Battle Elite เอฟ พี เอส Shooter ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน เอฟ พี เอส หรือว่าอยากได้เกมยิงปืนมากกว่าก็นี่นะก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือถึงแม้จะเป็นภาพในแบบนี้แต่ว่าภาพสวยมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีระบบครบครันมากๆกับผมอาวุธปืนเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่บอกว่าชอบสไนก็นี่นะก็ผมเกมนี่เจ๋งมากๆเลยซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเยอะจะมีหลากหลายโหมดให้เราได้เล่นมากๆแล้วก็ผมคือภาพค่อนข้างสวยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผมมือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่สาม Rogue Company Mobile ก็ผมอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็คือเกมนี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมยิงปืนแบบมันจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเล่นเยอะมากเลยซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นหรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายโหมดจะมีหลากหลายด่านให้เราได้เล่นมากๆเลยต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะเพราะสำหรับใครที่อยากได้เกมยิงปืนแบบเต็มรูปแบบก็นี่นะก็ผมภายในเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็จะมีอะไรเราทำเนี่ยคือเยอะมากมายแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้นี่เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องเชิญนักเล่นนะติดเครื่องไว้ได้ก็ผมได้กับเพื่อนได้ เกมอันดับที่สอง Downhill Republic ก็ผมสำหรับใครชอบเล่นเกมมันปั่นจักรยานมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมในปั่นจักรยานไต่เขาหรือว่าอารมณ์ไปคล้ายเกมในพันด่านก็นี่นะผมจะมีด่านหลากหลายรูปแบบให้เราเล่นมากๆเลยนะซึ่งเราไปคล้ายเกมมาท้าทายเลยคือยิ่งด่านสูงไปเรื่อยๆก็จะมีพวกความยากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านมากๆก็ผมคือเราสามารถเล่นตามด่านต่อไปเรื่อยๆได้นะและที่สำคัญเนี่ยคือจะมี ตัวละครคือเยอะพอสมควรก็ผมเราสามารถเลือกได้ตามแบบตามสายที่เราต้องการเลยจักรยานก็เยอะอีกด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนเกมได้ไปเก็บออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตนักเล่นนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่หนึ่ง SimCity Build Edit ก็ผมมาเกมแนวสร้างเมืองกันบ้างนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวสร้างเมืองแบบอลังการงานสร้างก็นี่เลยก็ผมต้องบอกในเกมก็คือจะมีอะไรให้เราสร้างคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างเมืองตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้ก็ผมจะมีของเล่นหรือว่าจะมีเล่นคือเยอะมากๆก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถเก็บทรัพยากรต่างๆได้อะไรอย่างงี้นะสร้างเมืองตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการเลยเปลี่ยนเกมในภาพสุดจ้านพอสมควรก็ผมจะมีของให้เราเล่นคือเยอะมากๆเกมนี้ซึ่งแน่นอนต้องบอกในเกมนี่คือไม่ใช่แค่สร้างเดียวแต่ว่าเราสามารถบริหารเมืองที่เราสร้างได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยคือไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้นะน่าเล่นมากๆเลย โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญนะถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมากกว่านี้อยากได้เกมเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมอีกหลากหลายแนวเลยจะมีอีกเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วก็ผมเราให้เพื่อนๆนะกดเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาดูนะชิวกันมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยก็ผมแล้วเจอคลิปหน้านะ